ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวเอ็มพามาหาแม่ค้าเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวเนาะหัวปลีใส่หมู โอ้พี่น้อง ผมว่ามันมันมันมี limit ที่แบบบ่คือกัน คือของเพิ่นใส่ผงชูรสปลาร้าน้ำปลาปรุงรสตามเราแต่ว่าของเพิ่นใส่กะทิพร้อม นี่ผมเลยว่ามัน กับข้าวไม่มี limit อยู่ที่หัวคิดของเราปรุงตามรสจั่งซี้บ่าวเอ็มว่ามันมันก็เป็นสูตรของเพิ่นเดะบัดนี้อันนี้ก็สิแบบ คือจั่งเพิ่นชื่อปลาเนาะก็สูตรน้องปลาเลยเดะเนี่ยก็หมกหัวปลีสูตรน้องปลาอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้กันตอนนึ่งเพิ่นว่าเนาะ <laughs> บ่าวเอ็มก็เลยเอามาฝากมาต้อนวิธีทำเพิ่นเบิ่งเด้อโอ้ยห่อพร้อมแต่ว่าบ่าวเอ็มก็ห่อบ่เป็นเดะส่วนมากยากคนข้างบ้านห่อแหล้วถ้าแม่นเฮ็ดก็ดยอ่าตักพอคำครับผมอันนี้เพิ่นสิไปฝากเอ็มเอ็มเลยบอกว่าเอ็มกินบ่ได้เอ็มกินมั่งว่านะพี่น้องโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ใส่พริกพร้อมครับผมมันจั่งสิอร่อยเนาะอืมต้องมีความละเอียดพร้อมครับผมห่อต้องเท่ากันถ้าแม่นหมกขายแม่นเอ็มเฮ็ดก็โอ๊ยขาดทุนตั้งห่อแรกครับให้เพิ่นเฮ็ดเอ็มมาขัดตรงห่อนี่แหละครับเนี่ยเนาะ
อ๋อบ่งามคือกันล่ะ
ห่อเข้าไปปุ๊บจับกลีบงามบ่งามเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
บ่งามดอกบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เอาบ้านเราว่าซั้นแม่ค้าเพิ่นว่าเนาะบ่แม่นแม่ค้าเขาต้องเรียกเอ่อกุ๊กเนาะเออกุ๊กแม่บ้านเราว่ามาน้องปลาครับมันก็เฮ็ดประมาณนี้แล้วก็มีตอกเหน็บครับผมอุ้ยสาระน่ารู้อีกแล้วรีมิกซ์สะดุดตรงเพิ่นใส่กะทิบ่าวเอ็มก็บ่รู้คือกันอ๋อมันดี
อืม แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน ไทยปนลาวไง
อยู่ที่คนทำครับมันมัน
เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น
ทุกช่องของเอ็มเอ็มครับสิเป็นแบบว่าแล้วแต่ลิมิตเอ่อกับข้าวที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้บ่แม่นครับเขาบอกมันมันเป็นการอ่าเขาเรียกประยุกต์ของด้านอาหารเราเฮ็ดแล้วมันแซ่บนั่นคือสูตรเขาล่ะบัดนี้ ประมาณนั้น <laughs> สูตรไผสูตรมันเขาสิว่าบ่เนาะใส่ปลาร้าหลายหลายใส่ผงชูรสหลายหลาย
แม่น
บางหม้องถ้าใส่บ่หลายบ่แซ่บเพิ่นว่าเดะบางหม้องบ่ใส่บ่แซ่บเพิ่นว่ามันมันคนละแบบครับผมเพิ่นก็เฮ็ดโอ้ห่องามเดะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็ถ่อมตัวซื่อดอกว่าบ้านบ้านแต่ว่าบ่าวเอ็มว่าผ่านน่ะครับผ่านผ่านเดี๋ยวมีงานสิได้จองตัวเลาเลยเดะแม่ครัวนี่เราว่าเหมาะอยู่เดะนี่สิว่างานแต่งบ่าวเอ็มรอบสองก็สิคือบ่น้อบัดแม่บ้านคือทรงหลวงแท้น้อ
บ่นัวบ่นัว บ้านๆเฮา
<laughs> สิคือบ่น้อ <laughs> โอ้เนาะเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเฮ็ดสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เนาะพี่น้องอาหารวัตถุดิบเรามันใกล้ตัวผมมองว่าหัวปลีบางหม้องก็แค่ตัดแล้วก็ ในอีสานพื้นที่ก็เอาแค่ไปลวกกับน้ำพริกเนาะ อันนี้บ่แม่นนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดประยุกต์เป็นกับข้าวได้ แล้วก็บ่าวเอ็มก็เคยซิมอยู่ครับแซ่บแซ่บของเพิ่นตอน กินเอ่อบ่อนกินมังเนาะตอนนี้มากินมังก็ สิรู้แต่รสชาติกับผัดผักกับต้มไข่ล่ะพี่น้องแซ่บแรงพะนะ โอ้ยจ่อยยังจะสิเป็นแนวอื่นจนบ่กล้าไลฟ์สดพี่น้อง <laughs> หน้าตาโทรมหลาย เอาสาระดีๆเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องกะ สูตรของเพิ่นก็บ่มีหลายเด้พี่น้องเดี๋ยวพ่อเอ็มสิเอามาให้เบิ่งให้ใกล้ๆใบแมงลักนะครับใบแมงลักแล้วก็เอ่อ วัตถุดิบที่เพิ่นประกอบหลายๆก็คือหนึ่งหัวปลีนี่ล่ะ อ่าสิ่งประกอบในตัวของเพิ่นเนาะแล้วก็ตำพริกใส่แล้วก็ เบิ่งแล้วก็สิบ่มีหยังหลายก็หมูหั่นชิ้นแล้วก็ ปลาร้าผงชูรสน้ำปลา แต่อันที่เพิ่นเสริมมา ก็สิมีอันนี้เด้พี่น้องไอ้ กะทิว่าซั่นโอ้นี่ล่ะพีคคักเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงสิให้ ขอเพิ่นจักหมกอยู่ดอกเอาไปซิมให้ ให้แม่บ้านซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหละ บ่าวเอ็มก็สิมาสาธยายให้ฟังว่ารสชาติมันได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ภาษานพี่น้อง อ่ะๆจากที่จ่อยจบส่ำนี้ล่ะสาระดีๆเกี่ยวกับ การทำอาหารแล้วก็ อ่าหลากหลายของรสชาติแต่ละแต่ละภาคบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากช่องบ่าวเอ็มนำเด้อครับอีสานในกรุงแล้วก็ ช่วยกดซับตะไคร้ กดกระดิ่งและซับตะไคร้แล้วก็ติดตามช่องให้พร้อมเด้อครับหวัดดีมีความสุขกันทุกคนครับผม